กราบสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่ผู้สู่คนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดยบ่ว่าสิเป็นพ่อพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนำเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ของบ่าวเหวียดบ้านเฮาคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดยก็มาพบมาพ้อเนาะกับบ่าวเหวียดในมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยก็อยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนของสาวแววเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็สิได้พากันลงไปอ่าเฮ็ดวัดเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าเฮ็ด จังได๋เฮ็ดทางเนาะเฮ็ดทางอ่าประตูโค้งเข้าไปใช้หน้าพระพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ อ่าก็คือ อ่าจังได คืออ่ามีอ้ายผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นหรือว่า พ่อผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะกับแม่เพิ่นอ่าอยู่ทางต่างประเทศพุ่นละพ่อพี่น้องเอ้ยได้ซื้อแหงซื้อทรายลงมา ให้อ่ากับทางวัดเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิได้ดำเนินการว่าซั่นซะไปเดี๋ยวเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ลงไปเบิ่งไปชมนํกัน ว่ามีหลายคู่หลายคนอยู่บ่มื้อนี้ มาตัวเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยลงมาฮอด อ่าทางนี้แล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ยังได้ผู้คนถือว่า ลงมาร่วมจิตร่วมใจกันหลายหลายพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าตัวเนาะบอต้าเพิ่นก็ยังได้เข้ามา ฮอดคือกันเนาะ โอ้ย เด้บอต้ากองเฮกองชายขึ้นมาหลายแท้เนาะโดยสบายดี
สบายดีเด้ อ
ยังได้กองเฮกองชายขึ้นมาหลายกว่าเก่าบาดนี้
ยันยังสิหลายกว่าเก่าอยู่ได้บ่เวียด
เอ้ายังมีอีกบ่
โย เกิดบ่บ่เท่านี้ดอก
เอาแล้ว
จังน้อยผู้ใหญ่ทั้งเจ้าบ่เวียดว่าซั่นเอาลงอีกเด้อกองเด้อก็แฮงเด้อ
โอ้ โห คักคักอยู่ได้เนาะอ่าคันมีเนาะ
แม่นเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยแต่ว่า
โดย
คือว่าแหละถ้าว่ามีทั้งเบาจิตเบาเวียดเบาคำเบาแสนเบาเผยแต่ว่าทั้งทีมงานเขาไอ้เตียงเพิ่นนี่นะ แห่งดีแล้วเนาะหลายคนพี่น้อง
โดย โดย หลายคนหลายทีมงานว่าซั่นซะเนาะ
คนหลายทีมงานพี่น้องแต่ว่า
เออ
ตอนนี้เนาะก็มีแต่ทาง อ่าทางวัดเพิ่นแล้วก็กับทางอ่าผู้ใหญ่ทางบอต้าเนาะพี่น้องเนาะ
โดย โดยคืออ่าอันนี้นี่คืออ่า
ทางวัด
พอมอนทีกับแม่มณีวันเพิ่นบ่อ่าทั้งเบิดทั้งมวลนี่
แม่นแม่นแม่น้
โอ โถ คืออ่าสิได้บุญหลายดอกเนาะว่าต้าเนาะ
ถือว่าเพิ่นเป็นเจ้าภาพเลยนะ
โดย
อ่าเจ้าภาพเปิดฉากก่อนสินะ
เปิดเปิดสากว่าซั่นซะเปิดทางเนาะ
เปิดฉาก เปิดทาง
เอ่อบัตรมื้อนี้ได้คือว่าเอาเข้ามาอีกรถหนึงจึงได้ใช่นี่
อันนี้นะของของเพิ่นนี่นะ
เออ
ของเพิ่นมาถวาย
โดยโอ้เจ้าอ่าของรถเพิ่นอ่าผู้เพิ่นแก่มาส่ง
แม่นเจ้าของรถ แม่นเพราะว่าบอต้าซื้อน้ำเพิ่นหลายหลังแล้วทีนะ
เออ โดย อ่าเพิ่นมาอ่าบริจาคน้ำรถหนึง
แม่น บริจาคน้ำเพิ่นก็ได้
โดยโดย เออเนาะถือถือว่าอ่าชุดใหญ่ไฟกระพริบอยู่อ่าทางพ่อกับแม่เพิ่นนี่ก็โอ้ยบุญค้ำนำสู่
คือเฮาปูทางพี่น้องเอ้ยเว้าขออนุญาตนำปูทางให้คนอ่าย่างคนเที่ยวนี่ถือว่าจนอยากซ้ำกันกับอ่าเจาะน้ำสร้างผู้ใดอันนี้นะเว้าตามผู้ใหญ่เพิ่นเว้าในวัดเด้
แม่น
เพิ่นว่าเจาะสร้างอ่าให้ให้คนได้อยู่ได้กินนี่ได้บุญเก้าเก้ากับบ่เพิ่นว่านะ
เก่ากับเก่าแอบเนาะ
เออเก้ากับเก้าแอบเพิ่นว่า
โดยบัดในเฮ็ดทางนี่เสียบ่ตา
เฮ็ดทางก็คือกันถือว่าเปิดให้คนไปมาสะดวกสบายผู้อยากเข้ามาต่างน้ำทำบุญกันโอ้ยเนาะดึงดูดอีกนี่นะโอ้เนาะ
เออ โดยอ่าเส้นเส้นไปเส้นมามันสะดวกสบายเนาะ
แม่นแม่นแม่น
นั่นล่ะ
ขออนุญาตเลื่อนไป
โดย
เพราะว่า
อ่าโธ่เนาะ
ฮะ
เป็นจังได
ก็ยังว่าหมู่บ่ได้หน่วยเฮา
เป็นจังได
เอามันหาออกเข้ามา
เออ
<laughs>
เพราะว่าเพิ่นไปปูแต่พี่เราออกไปเนาะ
เนาะ
มาเฮาไปเฮ็ดอยู่พุ่น
โดย
ว่าเฮ็ดก่อนหมู่เฮา
ยันยันตัดตอนกันบ่
ทั้งตัดตัดไปเฮาเข้าบ่ได้เลยอยู่
<laughs> อ่าเนาะช่วยๆกันไปเออโดย
เอาแล้วเว้นของเฮา
หน่วยหน่วยเก้ามาก่อนเงาต่อก่อนเลยย่อได้กันจักเนาะเออเออพอชั่นมันก็สิคล้ายอยู่เด้เนาะบ่ตาเนาะเอ่ออยู่ท้ายก็พอสิได้อยู่ใกล้กองดินแน่
อ่าเพิ่นชวนให้ได้บ่เวียดนั่นน่ะ
โดยโอ้ลงมือเลยเนาะ
แห่ชวนชายเลยได้
ว้าโธ่
เพิ่นสิเท
โอ้สสสรุปเพิ่นสิเอาฮะ
อันชาย เพิ่นสิเทชายให้ก่อนบ่
ยันยันประมาณนั้นแล้วข่อยว่ายันเอาทรายปูพื้นก่อนนะบ่ตาแบบว่าบ่อยากให้ขี้เหงื่อขึ้นมาอ่าแม่นแม่นแม่นน่าจะประมาณนั้น
บ่ได้เบิ่ง
อ๋ออ่าทางนั้นคือจะไปพูดพูดแถวบัดนี้อ่า <laughs> เนาะไปน้องเอ้ยเนาะเนาะน้องเอ้ยอ่าจังไดเพิ่นสิอ่าอ่านชื่อผู้เอิ้นเพิ่นมาถวายบ่ว่าตาบัดนี้โอ
แม่นเพิ่นมาถวาย
้ มีน้ำแล้วก็น้ำน้ำจักแพ็คละบัดนี้เนาะมีน้ำแล้วก็กองทรายน้องเอ้ยเออ
กับอ่าซื้อน้ำเพิ่นเพิ่นก็ลดให้แหน่ได้
โอ้มีรถมีหยังแน่เนาะสั้นคือสิหนักอยู่
แม่นอ่า เอาเพราะว่าข้อยสั่งแต่มีแต่บ่หรือน่ะแม่นทรายน่ะรถหนึ่งสองล้านห้า
โดย
แต่อันนี้เพิ่นเอานำแต่สองล้านสี่
สองล้านสี่
อ่าทรายน่ะอ่าคันละล้านสาม
โดย
เพิ่นเอานำแต่ล้านเอ็ดนี่นะอ่าเดี๋ยว้เพิ่นก็ลดให้อยู่อ่าจะว่าทางวัดนะนะจะว่าซื้อน้ำบ้านน้ำหยังออกข้างนอกไปเพิ่นก็บ่ลดนะนะ
โอ โดยโดย ในในซ้ำเก่าเนาะ
จำเก่าแต่ว่าชาววัดทางวัดเพิ่นก็ลดให้ถือว่าเพิ่นก็อยากทำบุญ
โดย
บ่าวต้าก็เลยว่าเอาน้ำเพิ่น
เป็นไดเนาะ
ได้บ่เวียดเอ้ยเฮาก็รับพรคือกันได้
ฮับพรกันบ่
หกโตนิ่นๆเด้
พวกตัวเน้นบ่
เออ
เออเอาหาตัวก่อนก็ได้บ่ได้
เอ่อเราเพิ่นสองโตก็ยังบ่ได้พอ
<laughs> เออเนาะ เอาเทื่อเด็กเทื่อน้อยหั่นละ อืม
อยากได้จัวน้อยเนี่ยหลายสิเด้เนาะอยู่ทางวัดนี่ สิม่วน
<laughs>
โดนยางเนาะ ให้บ่เวียดบ่บวชบวชเพิ่มนี่บวชบ่บ่เวียด
ได้บ่เนาะลูกข่อยยังน้อยๆนึงเจ้ากะ
ฮะ ว่า
<laughs> เฮ็ดบาปกันโพดดอกเจ้ากะ
ให้
เออเนาะ
ให้ให้บ่เวียดบวชเพิ่มนี่ห้อย
หั่งลูกข่อยหั่งขนมยอกเนาะ <laughs> เออโธ่เนาะ จังได๋บ่ตาเอาเอาพรหกตัวบ่เฮามื้อแลงนี่ อ่าโธ่เป็น
มันถูกนี่
ยังเป็นหวัดเป็นไออยู่
จะเพิ่นให้เลย ลงมาถวายปูนนะข่อยก็ได้ไป
เอาเอาจักสอบเอาคันว่าได้เอา
อ่า เอาจักสิเว้าได้เนาะจะมันถูกหน่อย <laughs> เอาแล้วก็จะถูกหลายอ่า สิบสอบขึ้นไปเนาะสิบสอบขึ้นไป
โดย อ่า
โตได้หกโตเสียวมาถวาย
โอ้ยเนาะ
โอ้ทั้งนั้นก็เพิ่นก็สิถวายกันบัดนี้จ้ะ
เดี๋ยวเอามาถวายใหม่
เอ
โดย
หกโตถวาย
เอาเฮงๆเด้อซะเนาะ
นี่คือเว้าหยอกเว้าแซวกันดอกพี่น้องเอ้ยอ่า
อ่า
อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับอ่าดวงเนาะพี่น้อง
โดย
เออนั่นแหละอ่า มาแต่ว่าคือหลักๆมื้อนี้กันนี่แหละพี่น้องเอ้ยตั้ง ตั้งอกตั้งใจเนาะ อ่า ทำพร ให้ พร
จังได๋บ่ตา
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
มาบ่ตาก็จับให้ก็ได้มา อ่า
อ่าซั่นเนาะ
อะระหะโต สัมมา
เอาเอา
สัมพุทธัสสะ สาธุสาธุ อิมานิ มะยัง ภันเต ผู้ขาพุทธเฮาแห่ ผู้ขาเตเอาทราย หมามาหลายบ่ไหว ใต้หลุมธาตุดอน ตอนนอนลูกค้า ตั้งสองยาสองสาย ลายลายสายบนแกน เป็นเพลงหนาสมชาย ขอให้อโหสิกรรมผู้ข้า ขอให้เกิดโคซ่าข้าเจ้าไม่ไกลโตโคแสงแก้วลงมาทาโต โคสมเนื้อหายเนื้อสู่ตัวก็ข้าเถิน
เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
สาธุสาธุผู้ข้าพุทธเฮาแห่ผู้ข้าเตเอาทราย หามาหลายของไว้ ใต้ลุมผ้าดินดอน ก็ตอนลูกค้าเต้าเต้าหยาดสองสายสายลายสายขอนแก่นแกนเวทนาสู่มิตรชายขอให้อโหสิกรรมคืนชาติขอให้ได้เกิดร่วมชาติพระเจ้าเมตไตรโยโพธิ์ใจแก้วจงมาไทยโปรดโทษเจ้าเนี่ยหายเพียงแต่ตัวก็ข้าเถิดสาธุสาธุ สาธุสังเว สาธุน้องชายหามาหลายของไว้ใต้ลูกค้าที่ดอนก็ตอนลูกค้า นำเต้าหยาดสองสายสายลายสายคนแก่แกนเวทนาสู่มิตรชายขอให้อโหสิกรรมคืนชาติขอให้ได้เกิดร่วมชาติพระเจ้าเมตไตรโยโพธิ์ใจแก้วจงมาพายโปรดโทษเจ้าเนื้อตายเพียงสู่ตัวก็ข้าเถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิสาธุสาธุ พวกพวกน้อยทั้งหลายหมายมีเลยว่า ตูดว่า
ออก นี้แล้วก็พอมนทีพรหมภักดีแล้วก็แม่มณีวรรณพรหมภักดีพี่น้องเอ้ย
พวกพวกน้อยทั้งหลาย
พอมนที่
หมายมี
แม่มานิวัฒน์พบพักดีเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
พอ คุย
อ่าว่าถือว่าผิดจังใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยน้ำลายหลายเด้อเนาะ
ความครอบครัว ได้พิจารณา ศรัทธาน้อมนำมาถวาย ของทราย แก่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับรับแล้วเพื่อให้เป็นประโยชน์และความสุขแก่พวกผู้น้อยทั้งหลายตลอดกาลนานเถิดสาธุสาธุสาธุบาลีพุทโธ อนุโมทามิ
อ่า ฟังไว้
เพราะว่ารถเพิ่นนั้นมอดแต่ติดบ่ได้พี่น้องเนาะ
อ๋อต้องได้พากันเข็นว่าตากันได้ดับนะ
โอ้ไปชุกชุกรถใหญ่แล้ว
<laughs> เออสุกลงก้อยใครอยู่เนาะอ่า นั่นอาจจะบ่ได้ยินเสียงเนาะพ่อพี่น้อง ทางนั้นก็ได้ เออเข้าอีกแล้วบ่บ่ตา อ่าเนาะ
โอ้ วัดเด้อบ่จิต วัดโคกประวาย
เออ
สวัสดี
โดย อ่าบ่จิตเพิ่นโทรมาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่า
โดย
ได้บัตรเนาะ
บ่จิตเพิ่นโทรมาเพิ่นว่าอยู่ไสเพิ่นว่า
โอ้สิได้ออกออกออกทางนอกบ่บ่ตา
อยู่วัดว่าซั่น ออกคือเก่ามื้อนี้นะ
โอ้โดย
แต่ว่าเพิ่นยังเข้าไปตลาดอยู่
โอ้ซื้อซื้อเครื่องเข้าห้านบ่เนาะสองเฒ่าเพิ่นเนาะ
เออ
อืมเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
นะเดี๋ยวบอต้าก็สิจดอ่าตัวเอาลงมาเมื่อวานนี่กับเพิ่นก่อน
โดย
เพราะว่ามาเมื่อวานนี่ก็สะอาเฮรถมึง
โดย
เอ้า
อยากคึมๆแหน่หน่อยจะท่อนแสงบ่ตาเอ้ย
ยามันดอกที่ได้ค่ะ
<laughs> จำเป็นเนาะ อ่าเอาซะ เอ่อรวมเอ่อรวมทั้งเบิดนี่ จักเท่าใดบ่ตาลืมแล้วจักเนาะ
ลืมแล้วแต่บ่เบิ่งเที่ย
<laughs> คันบ่เบิ่งในเจียนี่บ่จื้อ
แต่ราคานะบ่ราคาน่ะบ่ลืมหรอก
โดย
ไอ้คือเฮน่ะรถหนึ่งอ่าสองล้านสี่เฮ มีแต่สองรถอ่า อ่าทรายสองรถเฮสองรถรุ่นก่อนพุ่นละเนาะอ่าราคาอยากสูงแน่พี่น้อง
โดย
ก็ได้ก็เลยอ่าเอานำเพิ่นนี้บัดพี่น้องเพิ่นอ่าก็ลดให้ เอ้า
อืม
โอ้อีกแล้วบ่เวีย
ผู้ใดอีกแล้วบ่ตา โอ้
อันนี้คือผู้ใหญ่ผู้เพิ่น <laughs> หมู่มานี่ได้บัดนี้เอาโยกกล้องก่อนน้องก้อย
เอ่อพอ พอกับแม่เพิ่นเนาะ อ่า
ฮัลโหล ว่าจะไปอยู่วัดเด้อตอนเด้อ
โดย พอมอนทีกับแม่มณีวันเพิ่น
บ่บ่ได้อัด
โทรมาเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
บ่เออ อัดอยู่นะแต่ตอนตอนตอนนี้บ่ได้อัดตอนนี้
<laughs> อ่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยพูดทักนั่นก็ได้ ป้าโถเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยถือว่าหลายผู้หลายคนมาร่วมแฮงร่วมใจกันหลายหลายพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าคือสิเบิดบ้านประมาณนั่นล่ะเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
ลงมาถวาย อ่าทรายพี่น้องเอ้ยแต่ว่า อ่านี่แหละบัดนี้เนาะทางลูกบ้านเพิ่นก็ โฮมกันอ่าระดมกันลงมาเฮ็ด แต่ว่า คือว่าแหละแต่ว่าพอบ่หรือว่าบ่พอนี่ก็ยังยังบ่ฮู้เนาะพ่อเฒ่าเนาะก็ต้องอ่าเฮ็ดเบิ่งก่อน
ยังแหละเฮ็ดไปน้ำนี่แหละ
อ่า เฮ็ดเฮ็ดไปนำเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ก็คือนั่นแหละต่อต่อไปก็บ่เวีย เพิ่นสิอันยุกย้ายอ่าเพิ่นเอิ้นหยังกุฏิได้เนาะ กุฏิบ่
กุฏินี่แหละว่าอยากย้ายแล้วมันอยู่กลางโพด
มันมันเป็นอะไร
เพิ่นว่ามันบังเขาแจ้เพิ่นเพิ่นสิม้างนะเพิ่นสิม้างเพิ่นสิย้าย
โอ้ โดย ม้างลงเลย
แม่นม้างลงเลย
โอ้
ครับคือนะคำว่าอันนี้กันนี่
อ่าแต่ว่า
มันแล้วตัวนี้ไปนั่นเป็นตอนเป็นตอนเลยโยก
แต่ว่าพร้อมเพรียงกันอะลีเนาะอ่า
พร้อมเพรียงเลย ง่ายว่าคน
โดย
ที่นี่แหละว่า
ลูกบ้านกับลูกบ้านลงมาโฮมกันเพิ่นว่านะแบบว่า พร้อมเพรียงเฮียงหน้ากันเพิ่นก็เฮ็ดอยู่แต่ว่าเว้าผู้หนึ่งผู้เดียวมันก็บ่เกิดนะนะเว้าผู้หนึ่งผู้เดียวมันก็บ่เป็น
โดย
ต้องอาอาศัยหลายคนพี่น้องเอ้ยคือมื้อนี้แหละเนาะแต่ว่ามีผู้หนึ่งผู้เดียวก็บ่บ่แล้วได้ต้องมีหลายคน
โดย
อ่าผู้ละไม้ผู้ละมือผู้ละเล็กผู้ละน้อยช่วยกันจับช่วยกันบาย แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นหน่วยเนาะแต่ว่าซ้ำสิเฮ็ดหน่วยไผหน่วยมันนี่บ่ได้พี่น้องเอ้ย
โดย
เพราะมันบางบางคนบัด อ่าถูกหน่วยพุ่นก็มีหน่วยพี่ก็มีมันสิเป็นรัดกันกระบอกกระแบก
โดยแต่ว่าสิจับเป็นอ่าตามเพิ่นจดเพิ่นหมายไว้เนาะ
แม่
มีแต่ว่าเฮ็ดต่อๆกันเลย
ต่อกันไป
อ่าโธ่
คือว่าและอ่า จบจากนี้ก็พุ่นละพี่น้องเอ้ยสิได้ออกไปเวียกข้างนอกบัดนี้
โดย
ไปเวียกข้างนอกนำเขาบ่คิดเพิ่นแต่ว่าเขาบ่คิดเพิ่นก็ยังเข้าไปตลาดอยู่
เออยังเอ่อเข้าไปหาซื้อเครื่องซื้อของเพิ่นอยู่
เซโนอยู่ ไปซื้อของซื้อของ คือ อ่า คือว่าอันแหละแต่ว่า โต อ่าที่แน่ๆเนาะที่แน่ๆนี่คือคือนิ่นนี่ก่อนพี่น้องนิ่นปูทาง
โดย
ปูทางซะก่อน สมมุติว่ามันเหลือนะมันเหลือจากนี่ ต่อไปพุ่นแล้วบัด ต่อเข้าไป ทางศาลาหอแจกพุ่นแล้ว
โดย มีแต่ว่าเอาบ่อนนี้ให้แล้วก่อนเนาะ
เอาแบบทีละสเต็ปนะ
โดย
สเต็ปทีละทีละน้อย
ไปทีละขั้นละตอน
แต่ว่านี่แหละบอต้าจังว่าอยากอยากอ่า แพร่คืออ่าทั้งยาคูเพิ่นบอกบ่าวต้าแหล้วเนาะเพิ่นว่า อ่าหาพอออกแพร่เลยเนี่ยเด้อว่าซั่นอ่าก็ถือว่านี่แหละเอาบุญเอาบุญมาฝากเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดยแพ้ โดย
เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยผู้ใดมีใจศรัทธาเนาะอยากอยากหมู่อยากทานอยู่ในวัดในวาพี่น้อง ทางบ่าวต้าหรือว่าทางทีมงานเนาะก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ย อ่าปีที่แล้วนี่ก็ อ่าถือว่าหลายได้อ่าหลายหลายพอสมควรอยู่ได้ที่บ่าวต้าได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญกับ
โดย
เราผู้ใหญ่เพิ่น คือหลายหลายกว่าหมู่อีหลีนี่แม่นรักเสาโทรโข่งบ่าวเวียด
โดย
อ่าหลายนะ
ถือว่าหนักเนาะ
แม่ อ่าเท่าที่บ่าวต้าจำคร่าวๆนี่มีแม่น้อยอ่าพ่องวนวรบุตรอ่าแล้วก็แม่ดวงใจ อ่าแล้วก็เอาแขกเนาะเอาเป็ด แล้วก็พ่อสีนาแม่ตุ๋ย
โดย อ๋อ
อ่าแล้วก็
ต้องถือว่าหลายทานพอสมควรเนาะ
แม่นแม่นเอื้อยดำบ่เนาะมีบ่นั่นคือคุ้นๆอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่าวต้าจดไว้อยู่นะจดไว้อยู่แต่ว่าคุ้นๆอยู่แต่ว่าตกมาในปีนี้ปุ๊บนะก็แม่นทั้ง
คุ้นๆว่าซั่นนะ โดย อืม
อ่าพอมอนทีแล้วก็แม่มณีวันเนาะพงภักดี อ่าเรื่องรักซุมรักเสานี่ก็มีทั้งแม่แก้วเพิ่นแน่เนาะพี่น้องเนาะแม่แก้ว
โดย
รักเสาไฟนี่แม่แก้วแล้วก็แม่น้อย วงน้ำนี่ก็มีทั้งแม่น้อยนำ หรือว่าเจาะน้ำสางบาดาลพร้อมแท่งน้ำพร้อมพี่น้องเลย
โดย โดยถือว่าหลายสิ่งหลายอย่างพอสมควร
หลายสิ่งหลายแนวอยู่นี่แหละแล้วก็พระใหญ่พระใหญ่พระเสริมนี่ก็เพิ่นก็ยังได้ช่วยอยู่ได้บ่เวียด
อืม โอ้ โดย
ปูนห้าสิบกระสอบพุ่นได้อ่า
อื
อ่าแผ่นพระ
มโดย
อ่าเพิ่นก็ยังได้ช่วยคืออยู่ได้
ปูนห้าสิบกระสอบ
แม่นปูนห้าสิบกระสอบบ่ตาลงมาโมน้ำเพิ่นปีที่แล้วนี่
โดย อืมถือว่า หลายพอสมควรเนาะ
อ่าหลายอยู่พี่น้องเอ้ยหลายอยู่ นี่แหละแต่ว่าก็ได้น้ำเพิ่นก็หลายแนวพี่น้องเอ้ย
โดย อืม
ลูกบ้านเพิ่นนี่แหละช่วยกันเพิ่นเฮ็ดหยังซะบ่เวียดนะ
โดยไปเบิ่งก่อนนะ
ไปเบิ่งปะเนาะ
เออเป็นบัวนะไม่ใช่ก็เดียงก็เป็นบัว
เบิ่งเด้อ
ได้แล้วเพิ่นน่ะให้เฮ็ดพักอ่ะ
เออคนนี้แหละ
โอ้อยู่พื้นนี่เพิ่นเทไปแล้วเนาะ วัดเพิ่นเฮ็ดสิ โอ้ถือว่านี่เพิ่นบ่ได้เอาออกเลยเนาะ เอาออก เพิ่น
<laughs> เนาะ
มีซิมพี่น้องเลย
โอ้
ในอนาคตเพิ่นเฮ็ดซิมนะ
โอ้เจ็ดซิมอยู่นี่ ถ้าถ้าว่าถ้าว่าถ้าว่าเป็นไปได้เนาะ อ่า
เดี๋ยวคนโม่บ่ธรรมดาว่ะ
อันนี้นี่ อันอันอันนี้จักเส้นค่ะลุง
นี่นะมันบ่แล้วเทื่อแล้วคนโม่เทื่อ
อืม
เส้นหาเส้น นี่ เพิ่นบ่ยอมถิ่มได้ดินเก่ามันก็เนาะ บ่พอดีบ่กับอันนั้น ดินเพิ่นสู้ได้พี่น้องเนาะ
เลยดินดินเก่าไว้ฉันซะ
เจ้า
ส่งส่งคืนคือเก่า อ่า
มาครึ่งทางแล้วบ่บ่เวียด
โอ้กายครึ่งเลยบ่ตะ มีแต่สิจบคลิปแล้วบาดนี้เนาะ
ขอบมุกขอบใจละลายพี่น้องเอ้ย
อ่าโธ่ เอาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือสิประมาณนี้เนาะก็ถือว่า อ่าชาวบ้าน ลงมาอ่าระดมแห้งกัดเนาะพี่น้องเนาะถือว่าหลายคู่หลายคนพอสมควรเนาะพี่น้องเอ้ยเอาก็คือสิประมาณนี้เด้อเนาะ อาจังใดก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณเนาะพ่อมนทีและก็แม่มณีวันผมผักดีหลายๆเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าจังใดก็ขอให้พ่อกับแม่เนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานอิหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองไปเมื่อหน้าเด้อเจริญ อ่า การเงินการอ่าอิหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองไปด้วยดีเนาะพ่อพี่น้องเนาะโอ้ถือว่าเว้าก็เกิดกะกะเนาะขอโทษขออภัยน้ำลายๆพ่อพี่น้องเอ้ยเอาก็คือสิประมาณนี้จังใดก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สู่คน ที่เขามากดติดตามรับชมคลิปและก็บ่กดข้ามโฆษณาคลิปของบ่าวเวียดไปท้ายนี้ก็ขอให้พ่อพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สู่คนความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามี ปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดขอให้ได้ อ่าดังใจมุ่งมา่ปรารถนาเด้อเนาะท้ายนี้บ่าวเวียดเองก็คือได้ขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดี